ช่วงต้นปีลมหนาวมาเยือนทีไร ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มักจะพุ่งสูงขึ้นมาติดๆ อีกทั้งยังเจอกับวิกฤตภาวะโลกรวน อันเป็นสาเหตุของการขาดแคลนน้ำ น้ำท่วม ซึ่งนำไปสู่การสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพค่ะ หลายภาคส่วนต่างหาวิธีแก้ไขปัญหาเหล่านี้กันทุกปี และอีกหนึ่งวิธีที่จะแก้ปัญหาเหล่านี้ นั่นก็คือการลดการปล่อยมลพิษก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และเพิ่มพื้นที่ป่าค่ะ และวันนี้นะคะเราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านมาสูดอากาศบริสุทธิ์อย่างเต็มปอด พร้อมกับสัมผัสอากาศเย็นๆ ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง กรุงเทพค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทค่ะ
ค่ะ อยากให้คุณชมพู่นะคะ ช่วยแชร์หน่อยค่ะว่าทำไมปตทจึงจัดตั้งศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงแห่งนี้ขึ้นค่ะ
ค่ะก็สืบเนื่องจากนโยบายของปตทนะคะที่เล็งเห็นความสำคัญในด้านของสิ่งแวดล้อมค่ะได้เข้าร่วมโครงการปลูกป่าถาวรเฉลิมพระเกียรติ ห้า ล้านไร่และรับอาสามา หนึ่ง ล้านไร่ค่ะจากนั้นนะคะก็ได้ปลูกป่าไปเรื่อยๆนะคะจนทั่วทุกภูมิภาคของประเทศนั่นเองและได้รวบรวมองค์ความรู้จากการปลูกป่ามาแล้ว หนึ่ง ล้านไร่ค่ะมาพัฒนาต่อยอดเป็นสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทค่ะแล้วก็ได้จัดตั้งศูนย์เรียนรู้ขึ้นมา สาม แห่งและหนึ่งในนั้นก็เป็นศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทแห่งนี้นั่นเองค่ะเดิมทีเนี่ยพื้นที่แห่งนี้เป็นพื้นที่รกร้างว่างเปล่ามาก่อนค่ะน้องจูแล้วก็มีผู้คนนะคะนำขยะมาทิ้งปตทก็เลยได้เข้ามาพลิกฟื้นที่ดินแห่งนี้ให้กลายเป็นพื้นที่สีเขียวของคนเมืองแล้วก็เป็นปอดของคนกรุงเทพนั่นเองค่ะตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ตรงจุดที่เรียกว่าผนังดินบดอัดนะคะซึ่งเป็นผนังดินที่บดอัดด้วยแรงคนนะคะแล้วก็ใช้วัสดุดินจากธรรมชาติจาก สี่ จังหวัดค่ะแล้วก็บดอัดให้เป็นชั้น layer เป็นผนังขึ้นมานะคะผู้ออกแบบนะคะได้ให้ concept ไว้ว่าเป็นการมองฟ้าผ่านดินเปรียบเสมือนตัวเราเองเป็นเมล็ดพันธุ์เล็กๆที่อยู่ใต้ดินเวลามองขึ้นไปนะคะเราก็จะเห็นเป็นหญ้าหรือว่าสีเขียวๆนะคะมองขึ้นไปอีกก็จะเห็นเป็นท้องฟ้าตามคอนเซปต์และนอกจากจะเป็นจุดไฮไลท์แล้วค่ะน้องจูยังเป็นฉนวนกันความร้อนให้กับตัวอาคารเพื่อที่จะลดการใช้พลังงานภายในตัวอาคารได้อีกด้วยค่ะค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในบริเวณของอาคารนิทรรศการเพื่อการเรียนรู้นะคะซึ่งภายในอาคารนี้นะคะก็ถูกออกแบบมาให้กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมแล้วก็เป็นต้นแบบนวัตกรรมของอาคารสีเขียวโดยการใช้วัสดุในการก่อสร้างนะคะตรงนี้นะคะก็เป็นนิทรรศการที่เผยแพร่ในเรื่องของปรากฏการณ์เกาะความร้อนค่ะเกาะความร้อนเนี่ยก็เป็นความร้อนที่เกิดขึ้นในระหว่างวันเนี่ยค่ะเกิด
ค่ะ
activity ต่างๆก็จะอยู่ในเมืองมีตึกรามสูงๆบดบังทิศทางลมทีนี้ความร้อนเหล่านั้นก็ไม่ได้ถูกกระจายออกมาด้านนอกค่ะก็เกิดเป็นเกราะขึ้นนะคะแล้วก็วิธีการแก้ปัญหาก็คือเป็นการเพิ่มพื้นที่สีเขียวในเขตเมืองเพื่อที่จะให้ต้นไม้เนี่ยค่ะทำให้ความร้อนตรงนั้นนะคะบรรเทาลงเพราะว่าต้นไม้มีคุณสมบัติหรือว่ามีประโยชน์ในการลดอุณหภูมิบริเวณรอบๆได้นั่นเองค่ะ
อืม อ๋อค่ะ อืม
ค่ะตรงนี้นะคะเราก็อยู่ตรงนิทรรศการไทม์ไลน์การปลูกป่าของปตทนะคะโดยปตทเนี่ยค่ะก็ได้เริ่มปลูกป่าเฉลิมพระเกียรติถาวรหนึ่งล้านไร่นะคะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ค่ะแล้วก็ปี สี่สิบห้า ก็ครบหนึ่งล้านไร่นะคะจากนั้นก็ได้รวบรวมองค์ความรู้ทั้งหมดกับการปลูกป่าเนี่ยค่ะมาไว้ที่สถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทในปี ห้าสิบหก ค่ะหลังจากนั้นสองปีนะคะก็จัดตั้งเป็นศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงขึ้นมาในปี ห้าแปด แล้วก็ได้ดำเนินงานมาทั้งหมดเจ็ดปีแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สกายวอล์คค่ะหรือว่าทางเดินชมเรือนยอดนะคะก็เป็นเส้นทางศึกษาธรรมชาติค่ะที่จะทำให้ผู้เยี่ยมชมเนี่ยค่ะได้ใกล้ชิดกับธรรมชาติมากยิ่งขึ้นแล้วก็เรียนรู้ในเรื่องของสังคมพืชต่างๆนะคะในระบบนิเวศของป่าในกรุงนี้ซึ่งพืชต่างๆเหล่านี้ค่ะก็เป็นพันธุ์พืชดั้งเดิมของกรุงเทพมหานครในอดีตนะคะแล้วก็ได้นำมาปลูกเพื่อที่จะให้เด็กรุ่นใหม่นะคะได้เข้ามาเรียนรู้หรือว่าผู้เยี่ยมชมทั่วไปได้เข้ามาศึกษาเรียนรู้ค่ะ
ค่ะ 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 อ๋อ
ค่ะและด้านหลังนี้นะคะก็คือหอชมป่าค่ะที่มีความสูงถึง ยี่สิบสาม เมตร หรือว่าเทียบได้กับตึก เก้า ชั้นนั่นเอง
ว้าว
ผู้เยี่ยมชมที่เข้ามานะคะเมื่อขึ้นไปด้านบนแล้วก็จะสามารถมองวิวของป่าในกรุงได้แบบรอบทิศทางแบบ สามร้อยหกสิบ องศาเลยค่ะแล้วก็สัมผัสกับบรรยากาศลมเย็นๆด้านบนนะคะพักผ่อนหย่อนใจได้เลยค่ะก็สำหรับผู้เยี่ยมชมที่สนใจที่จะเข้าเยี่ยมชมศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงของเรานะคะก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ตั้งแต่วันอังคารถึงวันอาทิตย์เวลา เก้านาฬิกาถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาเลยค่ะสามารถ walk in เข้ามาหรือใครที่สนใจกิจกรรมดีๆต่างๆที่ศูนย์เรียนรู้จัดขึ้นนะคะสามารถติดตามได้ที่แฟนเพจ Facebook ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุงโดยสถาบันปลูกป่าและระบบนิเวศปตทค่ะ
และนี่แหละค่ะ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ทางปตทตั้งใจปลูกป่าตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยปตทมีแผนปลูกป่าเพิ่มอีก สอง ล้านไร่ เพื่อมุ่งสู่เป้าหมาย Net Zero หรือลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกสุทธิเป็นศูนย์ภายในปี สองพันห้าสิบ ค่ะ ซึ่งเร็วกว่าเป้าหมายของประเทศ ซึ่งต้องขอยกย่องชื่นชมปตทและกลุ่มปตทที่มีนโยบายดีๆ ปลูกป่าหลายล้านไร่ รวมถึงสร้างแหล่งเรียนรู้ให้กับพวกเราทุกๆคนค่ะวันนี้สาว เอฟ ดี ขอลาคุณผู้ชม พร้อมกับบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติแบบนี้ ณ ศูนย์เรียนรู้ป่าในกรุง แล้วพบกันใหม่อาทิตย์หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ